อะไร
โอ้ยไม่ได้เลย
ยังไม่เรียกออกมาเลย
ยังไม่ ยังไม่ได้เลย ไม่ต้องเรียกเราออกมาดูแลภรรยาเราอยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็เล่น
ผม ผมได้ยินมาตั้งนานแล้วตั้งแต่หลังเวทีแล้วอะไรภรรยาอะไรพี่มาภรรยา
เอาเล่นยินเด่นชื่ออะไร
ชื่อตุล
นั่นแหละใช่เลยภรรยาเราชื่อตุ่นกัน
อ๋อ
เออ
แล้ว
ตอนนี้
ภรรยาพี่หุ่นอย่างนี้เลยเหรอ
ท้องรอบสองหรือเปล่าเนี่ยลูกเอ้ย
จะเอาผู้ชายหรือผู้หญิงเลือก
เออ ดูท่าทางมันมันเหมือนจะเป็น
อย่าบอกว่าลูกช้างนะอย่าบอกว่าลูกช้างนะตีนะเอางวงตีนะ
<laughs> เออ
วันนี้พี่ตั้มมากับผมนะครับเป็นการออกงานด้วยกันครั้งแรก
ใช่ ใช่ครั้งแรกครั้งที่สองครั้งครั้งแรกเราไปที่เซ็นทรัลกันเอ้ยที่อ่าเซ็นทรัลเวิลด์ ไปกับตั้มวราด้วย
ใช่ใช่ใช่ไม่แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้ออกแบบคู่กันเลย
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่อีกเหรองั้นผมกลับแล้วพี่ไปแล้ว
<laughs> เออใช่ก็ใช่ใช่ก็ใช่ใช่ก็ใช่
ใช่ใช่ เราสองคนเล่นซิทคอมอยู่
ใช่ครับผมนี่ก็เป็นพระเอกในเรื่องยินเด่นครับ
ครับผมนี่ก็เป็น เป็นอะไรนะ เป็นตัวร้ายเป็นตัวโกง
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวโกงเหรอ
หน้าเราไม่เหมาะให้เป็นตัวร้าย
ต้องเป็นพระเอกใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่
เพราะมีเธอติดตามชมกันได้นะครับ
ใช่ครับผมทางช่องวันนะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งวันเสาร์
ครับผม
ต่อกันเลยสองเรื่องนี้
ต่อกันสองเรื่องนะครับหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ยคุณได้ดูซิทคอมสองเรื่องต่อกัน
ใช่ ใช่ ถูกต้องสนุกเฮฮาทำให้แบบบรรยากาศครอบครัวคึกครื้น
คุ้ม ใช่
อ่ากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆมานั่งดูแบบ
กินข้าวอย่างนี้
เออหัวเราะกันไปหัวเราะกันมา
เอออย่างนี้มีความสุขใช่ไหมอ่ะเอาเพลงมาฝากดีกว่าวันนี้
ใช่ ใช่
เริ่มจากเบาๆก่อนนะ
เบาๆของซิงคูล่าเหรอไม่ใช่คงไม่ใช่
พี่จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ได้
อ๋อ โอเคโอเค
เริ่มจากเพลงที่แบบมีจังหวะแต่ว่าแบบน่ารักน่ารักก่อน
น่ารักน่ารักก่อน
เพราะเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะเต้นกันแบบจัดเต็ม
จัดให้
ให้สมกับเป็นสายเต้น ครับผม มาเพลงนี้กันดีกว่าครับขอมือเธอหน่อยครับ